เจ้าวันนี้ก็กราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา แล้วก็ท่านนายอำเภอ แล้วก็คณะปลัดจังหวัด แล้วก็ทุกท่านที่เกี่ยวข้องหัวหน้าส่วนต่างๆ ที่ได้มาให้โอกาสที่ร้านนี้ได้ต้อนรับเป็นอย่างดีอะค่ะ แล้วก็ขอขอบพระคุณมากๆเลยนะเจ้า และการที่ท่านผู้ว่าได้มาเยือนวันนี้ก็คือเศรษฐกิจพอเพียง คือเรามีตลาดในนี่ คือปลูกอะหยังทุกอย่างแล้วก็ขายในนี่เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ชุมชนบ่ต้องไปทำงานนอกบ้านก็ได้ คือเราทำงานที่นี่เราก็มีอยู่มีกินเพียงพอของเรา แล้วก็ได้อยู่กับครอบครัวพร้อมหน้าตัวนะเจ้า
ก็มาเยี่ยมสวนและบ้านหลังนี้ของใครนะฮะ ของคุณน้องไหมอาจารย์วิทยาลัยเกษตรกรรม มาเปลี่ยนอาชีพจากครูมาเป็นเกษตรกรด้วยตัวเอง เท่าที่ติดตามดูเดินดูก็ได้เห็นความสำเร็จ ดูแล้วเฉพาะขายมะนาวก็รวยแล้ว นี่ยังมีกิจกรรมอื่นๆอีกก็ก็ชื่นชมนะเพราะว่าการที่มีคนที่มีความรู้อย่างในชุมชนเนี่ยเวลาเขามาทำเนี่ยเขาก็สามารถจะแนะนำสร้างเครือข่ายแล้วก็ให้ความรู้กับเราได้ด้วย แล้วก็เรียนรู้ร่วมกันก็จะเป็นประโยชน์ แล้วตรงนี้เองน่าจะจัดเป็นจุดท่องเที่ยวนะเนี่ยจัดเป็นจุดท่องเที่ยวที่เวลาใครมาพัก คือจริงๆแล้วเนี่ยผมกำลังมองถึงจุดท่องเที่ยวเนี่ยนะเออเมื่อกี้จุดหนึ่งที่ปฏิมาเซนมิก แล้วก็จุดเนี้ย แล้วจุดที่สองก็คือจุดเมื่อกี้ที่เศรษฐกิจพอเพียงนะเพื่อสามจุดเนี่ยเป็นจุดที่ให้ท่องเที่ยวเขาจัดทัวร์มาเล็กๆเวลาฝรั่งเข้ามาเนี่ยนะผมว่ามันน่าจะเป็นโอกาสที่ดีต่อการที่จะเป็นให้เปิดบ้านแล้วให้คนได้รับรู้ แล้วก็มันจะมีรายได้ทางเศรษฐกิจตามมาเท่าที่เราจะสามารถสร้างเศรษฐกิจของเขาได้เพราะฉะนั้นผมคิดว่าชุมชนแห่งนี้ก็เดินมามาในทางที่ดี แล้วก็ที่สำคัญก็คนตั้งใจก็จะเป็นอย่างเงี้ยที่เราไม่ตั้งใจทำไม่สำเร็จแล้วคนตั้งใจเท่านั้นจะทำสำเร็จอ่าตบมือให้คนตั้งใจหน่อยขอบคุณครับขอบคุณครับ
ผู้ว่าก่อนนะคะพร้อมคณะ
สรุปแล้วอร่อยหรือเปล่า
อร่อยค่ะอร่อยต้องชิมดูก่อนค่ะ
เออเดี๋ยวไปชิมบนโต๊ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะขึ้นโต๊ะค่ะอันนี้ของแม่บ้านมันโอ้ยไม่ไม่ค่อยเป็น
อ่าเดี๋ยวขึ้นโต๊ะ อันนี้อ่ะ
กลัวไม่ยังไง
อ้าวนี่ก็เสียงดังอ่ะ
ค่ะไม่ก็อยากจะดังคงจะกลัว
เอานี่
กลัวท่านผู้ว่าค่ะ
โหลโหลนี่ใช้เวลาเก็บมาไอ้ทำมากี่กี่วันกี่เดือน
อันนี้มันได้ปีนึงค่ะ
ปีหนึ่ง
ตั้งแต่ปลายห้าแปดนะคะ
อย่างนี้ไหนี่กี่ตังค์
ทำทีแรกจ้ะ
เอาตุ้มได้ขายได้กี่ตังค์
อันนี้มันประมาณมันก็ประมาณสักสิบโลก็ประมาณห้าร้
สิบโล ห้าร้อย
สำหรับวันนี้นะเจ้าที่ทางผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาได้เข้ามาเยี่ยมชมของบ้านป่าแฝกเหนือหมู่ที่สามนะเจ้าในนามของตัวแทนของบ้านป่าแฝกเหนือนี่รู้สึก ภูมิใจเป็นอย่างสูง และก็ที่ได้รับเกียรติจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านศุภชัยเอี่ยมสุภสุวรรณพร้อมกับ ท่านปลัดจังหวัด และคณะของทางจังหวัดนะเจ้าที่เข้ามาพร้อมในวันนี้เนาะ หมู่สามของเฮาจะกะสานนโยบายของท่านต่อนะถึงแม้ท่านจะได้ย้ายไปอยู่จังหวัดพิษณุโลกแล้วก็
ครับท่านครับก็เป็นที่ประจักษ์ กับสายตา ของทุกๆท่านนะครับที่มาเยี่ยมชมบ้านป่าแฝกเหนือหมู่ที่สามตำบลป่าแฝกวันนี้นะฮะโดยเฉพาะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาท่านศุภชัยเอี่ยมสุวรรณนะครับ ท่านรู้สึกประทับใจและพึงพอใจมากที่ผลงานการขับเคลื่อนเศรษฐกิจพอเพียง ของท่านที่ได้ประกาศเป็นวาระของจังหวัดแล้วนะครับก็ประสบความสำเร็จ ทำให้พี่น้องประชาชนบ้านป่าแฝกเหนือแห่งนี้นะครับ ได้ ถือปฏิบัตินะครับน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับมาใช้ในชีวิตประจำวันจนเกิดเป็นเป็นมรรคเป็นผลนะฮะทำให้พี่น้องประชาชนบ้านป่าแฝกเหนืออยู่เย็นเป็นสุขเกือบทุกหลังคาเรือนนะครับ ผมยุทธภูมินามวงศ์สารสนเทศเพื่อชุมชนนะครับรายงานจากบ้านป่าแฝกเหนือหมู่ที่สามตำบลป่าแฝกอำเภอแม่ใจจังหวัด พะเยาครับสวัสดีครับ